ครับน่าจะออกได้นะเห็นมนต์อยู่ตรงนั้น
ไม่ได้
ได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
ถอย
เอ็กได้ชื่อยัง เอาชื่อ
เอ๊ะถ่ายภาพนิ่งส่งเข้าศูนย์ ข้างในเลยเหรอ
มานี่แล้วก็ไปอ่าง ท้องที่เท่าไหร่จ๊ะสามหนึ่งหกหรือสามหนึ่งห้า
จ้ะ
คือสมุดที่สีกูเนี่ยเหรอ
เด็กคลอด
สามร้อยห้าสิบเจ็บท้องเลยไหม เจ็บตอนกี่โมง
ประมาณแปดโมง
เจ็บตอนแปดโมงมีน้ำเดินไหมตอนนั้น
เดิน
น้ำเดินแล้ว
เปิดพัดลมอ่ะ เออเปิดเลย
ลูกคนล่าสุดอายุเท่าไหร่
ปากก่อน
แล้วหมอบอกกำหนดคลอดเมื่อไหร่
ยี่สิบสาม
เอาปิดพัดลมค่ะ
เปลี่ยนพัดลม
วันนี้มันสุดท้ายตรง
วันนี้เหรอ
ไม่เดือน ที่ที่เขาบอกว่าเออมัน
ไหวไหมใครบอดไหม
เอาบอดมา
บอดมาครับบอดเข้ามา
แฟนใครเหรอ แฟนเหรอ
ท้องท้องที่เท่าไหร่
ที่สาม
อืม เจ็บนานแล้วเจ็บแป๊บเดียวเองฮะ
ค่ะเด็กตอน เมื่อคืนเนื้อ